เอฟซีเอ้ย
เด็ดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
ลาวคิดฮอดหลานลาวคัก ฝากส้มเนื้อมาให้
ลองเบิ่งตัวหลานเด้ คิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอดอยู่ แต่เวลาบ่มีเงิน
ฮะ บ่ได้เล่าว่ะ
มัน
อย่า อย่า จะ
มันบ่มีเงิน
ข้อยจะมาถามเจ้านี่
ถามหยัง
เมื่อคืนนี่เจ้าเฮ็ดหยัง
เมื่อคืนนี่กันไปบอกไอ้เปรี้ยวว่าให้เอาลูกกุญแจน่ะไปให้
บ่แม่น บ่แม่น ตั้งแต่ทีแรกเลย
ทีแรกนะว่าจังได๋
ทีแรกย่างมาหาข่อยร้านกาแฟบ่ได้ปิด มืดไปเบิ่งแหน่ ในกัน ที่จังได๋ มืดไปเบิ่งแหน่ ว่าจั่งใด๋ ไปเอากาแฟ เอ้ย ไปเอากุญแจข่อยว่า บ่ไปเอากุญแจ
กันไปเอานำป้าแตนน่ะมันมีได้
เอาบ่ เอากุญแจบ่ได้ แทนที่จะย่างไปบอกข่อยแม่ ข่อยละถ่าอยู่
เอาก็บอก
จนล้างเครื่องกาแฟแล้วอะ
เอฟซีมาในไลฟ์สดว่า
โอ้
เอฟซีบอกบ่าวมืดเด้อว่าไม่ได้ไป
ข่อยบ่ได้เบิ่ง
บอกไอ้เปรี้ยวแล้ว
ข่อยบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เนาะ
เอา เอฟซีมาบอกกันเนาะ ก็บอกแล้วบอกให้โตต่อ
อยู่ใกล้ๆ นึงก็ย่างไปได้เด้อนี่ เอฟซีบ่ได้อยู่ไกล
เอฟซีใส่ไปตั้ง
ปาโธ่
บ่รู้แล้ว เอฟซีมาบอก
ข่อยมาร้านกาแฟ
บ่าวมืดรออยู่
ร้านก๋วยเตี๋ยวมืดตึ๊บเลย บ่เหลือไผเลย เห็นแต่บักหลงเลยอยู่นี่
ปิดประตูเรียบร้อยแล้ว บักหลงเป็นหมู่บ่
เอาลงต่ำๆ กล้องอะนะ
เป็นหมู่ตัว
โอ้ย
เอาลงต่ำ
ๆ เอาลงเฮ็ดหยัง
มันบังหน้านี่นะ ข้อยก็อยู่สิแล้ว
บอกไอ้เปรี้ยวว่า เปรี้ยว เอากุญแจไปให้บักมืดเด้อ ตู้ขึ้นไปแล้ว
จนข่อยเข้าห้องน้ำแล้วพุ้น
มันยังไปให้นะบ่
มันทักไปถามข่อยว่า ล็อกแล้วบ่ ล็อกแล้ว
เออ มันละว่า ไอ้มืดก็ได้กุญแจอยู่ บ่เชื่อ
บ่มี
ว่าซั่น
ดีข่อยคิดพ้อว่าข่อยถอดกุญแจเก่าออกไว้ในล็อกเกอร์ไง กุญแจแล้วมันเปิดยากไง ข่อยเลยไปเปลี่ยนออก จำได้ว่าถิ่มลูกกุญแจไว้ในล็อกเกอร์
แล้วก็ว่าอันเอาลูกกุญแจไปให้บักมืดแน่ บักมืดแล้วล็อกร้านกาแฟ เฮาไปแล้ว แล้วข่อยไม่ได้ล็อก มีแม่น เฮ้อ ไปล็อก ก็ว่าแนวนี้ มันก็
ข่อยก็ถิ่มไว้ตะกร้ารถข่อยแหล้ว ผู้ใดอยากก็ไปเปิดก็ไปเปิดแหล้ว เปิดยากคือสิตาย กุญแจมันเสีย มันเปิดยาก ชุดนี้นะข่อยเปลี่ยนออกเทื่อนึงแล้ว
กินบัดนี้อย่าพาฝากมาให้ก็ฝากมาให้สองตอน
มันนั่นเด้ หมกปลาอยู่หม้อน่ะสุกแล้วเด้
โอ้ย บ่ได้แซ่บส่ำส้มเนื้อข่อยดอก
แม่ข่อยเอามาให้กิน เออ ปลานี่วะ
เมื่อวานลาวก็คิดฮอดข่อยละ ข่อยไปหาลาวเมื่อวานนี่ พาป้า พาป้าอ้วนไป เอ้ย พาป้าน้อย เอ้ย ป้าน้อยไป
ส้มเนื้อห่อหนึ่ง ผู้อื่นคือสิบ่กินดอก ฝากไว้ให้
เพิ่นไปวัด มีแต่แม่ยายพองนั่งอยู่หน้าเฮือน ได้หยังก็ได้คอลลาเจนกับ
พอดีมาทางนั้นไง
ได้หยังเนี่ย
แคนตาลูป แต่งแคนตาลูปไปฝากลาว
ของฝากเมื่อวาน
แล้วของขวัญอันของขวัญภาษาน่ะอยู่นำไผบาดนี่
ของขวัญหยังของขวัญก็อยู่น้ำ
อันมื้อเช้านี่แหละ
มันอยู่กับป่าบ่
เสือบอก
เออพี่เสือแล้วเปล่า
อ่ะบ่บอกอ่ะบ่บอกเอาบอกนะได้ของเขาก็เอามาให้ตัว
บ่ให้บ่ให้ต้อง ให้มืออื่นให้มืออื่น ให้มืออื่น
โอ
เอามาเด้อเติมน้ำมันเอาปลามาส่งเลยเด้อ
้ย
<laughs> มีแนวเว้าเลยเด้อ
มันมาถึงมือเนาะ คือยังรู้นี่
ฮะ
ยังมีคนโทรบอกนี่
เอากระโทษ
ไผสิจ่ายนี่
กระทักบอกเนาะ
โอ้สัมพอเฮ้ย
กระทักบอกเนาะมื้อเช้าเนี่ย
บ่ได้หอดยามมื้อนี้ค่าเฮ็ดลี
ถ้าบอกว่าถ้าทักบอกว่ามาเฮ็ดงานเด้อนี่เราคงจะซ่ากว่านี้อยู่น่าจะเป็นมื้ออื่นหมดละ
มาอยู่ปะ ดาว่าอัน
โอ้ยมื้อนี้เราเฮ็ดลี
มื้อนี้มีของขวัญเลย
หนักแท้เมื่อคืน
แล้วก็ฟ้าวมาแล้วแหล้ว
ว่าป้าแตนว่าให้มาเฮ็ดอันปลูกกระเบื้องนั่นน่ะ
เห็นมาหาปูกระบุงกระเบื้องเป็นลูกมือข่อยงานข่อยหลายแต่ข้างคาอยู่
เฮ็ดหยังอีก
จะเป็นจังหม่อง
อุ้ยลูก
ปูกระเบื้องมาแล้วอยู่หม่องเก็บปลาแดกก็ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่
โอ้ย
เอาไว้แต่เฮือนเสประเดะนะไม่ต้องเอานะสามหลังแล้ว
ไปเฮือนใส่ หนูมันไง
หากระเล็บแล้วเนาะ กำจัดแล้วเนาะ
กะเล็บปานมันสิอยู่
กะแลบมันก็นอนหยอกลุงอยู่นี่ตอนลุงนอนอยู่ก็ได้
กับแมวประดาน่ะเด้
แมวมันก็กัดแมวตายหุ่น
ขึ้นบ่ได้
มันกัดให้แมวตายหุ่น
มันตัวใหญ่กว่านั้นบ่
เงินข่อยยังไฟดับสองมือแล้วนี่
โอ้มันนี่คือมีน้ำแข็งวะ
น้ำแข็งนี่
มัน บ่
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้
มันไม่ละลายหรอก ยัง
มือก็ได้
อย่าพึ่งลง
นะคะเอามันยังมาหอดแปดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มันหลายค่ะ
ไว้คอยพึ่งแต่ไทย
มันน่ากระท้ายคอยเอาอันชมหมูมาฝากมัน
กันมาสิไปอันนั้นกันสิไปบีบกันสิไปบีบอันนั่นอยู่
เจ้าย่างไปบอกมาเลยนะ เจ้าย่างไปบอกมาเลยกาแฟแก้วหนึ่ง
บอก
ค่าปิดร้านกาแฟปิดล้างเครื่องให้พร้อมเมื่อ
บ่มีน้ำแข็งอีก
เอา
คืนนี่
ละค่ะวะ
ป้าดาพี่น้องจะมา
ชิเลอ
เด้
ปลาซิวมาขายอีกแล้ว
พี่น้องคอยเอาปลามาแล้วบ่
คอย
คุณยายมา
ไปเด้อบอกมันเด้อ
เออ
ค่าล้าง
คุณยายมา
คุณยายมาบอกไปหาทายคุณยายต่อ
คุณยายได้อะไรมาเนาะ
ล้างหลายอย่างเลยเมื่อวานนี่
บ่
แก้วก็ล้าง เครื่องกาแฟก็ล้างให้
บ่
เม็ดกาแฟก็เก็บ
ไม่ได้ไปที่เร็วเร็วค่อยรอทาน
บ่
FC เห็นเบิดเมื่อคืนนี่
บ่
ผมไม่ต้องเอาขา
โอ้ไล่สด200คนพุ่นน่ะ
ชาเขียวแก้วหนึ่งเด้อปั่นพร้อม
ป๋า
วางหยังกันบ่ฮู้จักหยังเนาะ
เจ้าไปสั่งมัน
สองแม่ลูกในเที่ยง
เออเราสร้าง ได้ละบ่น้ำแข็งได้ละบ่
ก็นี่ดีน้ำแข็งเอาไปปั่นไหม
อ่า เราได้มาฝากประดานี่
โอ้ย บ่ทันบ่ทันข่อยแล้วข่อยมาขายก่อนแล้ว
เออภาษามาขายก่อนแล้วยาย
ปลาจาก
จำปาดง
ปลาจากปั๊มจำปาดงกับว่างเยี่ยมส้นกันบ่
เขาได้ปลาได้ฝนตก
เออ ขยันลูกเต้าแล้วลูกเต้าแล้ว แกจะมาฝากประดาตลอด
เราขี้ข้านคือเจ้า
อืม แต่เราดู
เอ้าได้ยินย่าชีจมมื้อเช้าว่าสิซื้อปลาซื้อปลา
ใส่
ข่อยยินอยู่มื้อเช้านี่
มื้อเช้านี่ไปช้าน้ำแต่เช้า
ก็ตอนเจ้าย่างลงมาแล้วเจ้าก็ไปเอิ้นข่อยน่ะแหม ข่อยได้ยินอยู่
เป็นโทรหากัน
อะไรนะ
ย่างลงหาเฒ่า ว่าเรื่องหยัง
แต่แม่นลุงอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วข่อยก็ได้
เออ คันลุงอยู่จะมาแต่ฝนตกเอิ้นพุ้นละ
โอ้
โทรหา อันนี้ค่ะ แล้วว่าปลาแจงนี่ลงมา
ป้าแล้วก็บ่รู้เรื่องแล้วหลับ
โอ้ เอ้า เมื่อวานเรายังไม่เห็น
ขี่ดีแต่ว่ารถใหม่นะ
ไปเรียนแล้วก็ไปซื้อหมูกระทะไง โอ้
ประชันเอาสิ
ถึงกับตะลึง เพิ่งเห็นครั้งแรก โอ้ รถจักรยานไฟฟ้าสีแดงจาก
แม่ให้ช่างประกอบ 2 ชั่วโมง
ฮะ
ให้ช่างประกอบ
อ๋อ ไปให้เขาประกอบให้ที่ไหนอ่ะ
ป้ายทะเบียนล่ะ
ประกอบที่ไหน
ป้ายทะเบียน
ร้านไหนที่รับประกอบ
ร้านนั่นแหละ ร้านที่เราไปกันบ่อยๆ
มันจวดดีไหม
ที่กุดเรือคำเหรอ
มันจวดจ้าดีไหม
จวด
ใหม่จากรถสดจากเล
ขาดแจกกว่าเดิมเหรอ
สามก้อนอะ
อ๋อ ใช้แค่สามก้อน
ก้อนตรงนี้
อ๋อ เขาเปลี่ยนใหม่เนาะ
ใส่อย่างนี้เนี่ย
พี่เสือลองนั่งสิ
อันนี้ถามตรง
เขาเรียกเป็นก้อนแล้วเรียกเป็นลูก
ก้อน
ๆ ถามตรงๆ ผู้ใหญ่ใจดีชื่ออะไรที่ซื้อให้
อินทิรา
อ๋อ
คุณอินทิรา
ซื้อเองนะคะ ซื้อเองกระเป๋าฉีก
คุณอินทิราซื้อให้ป้าไทยบ้าน เท่าไหร่นะ ราคาเท่าไหร่นะ
5558
ฮะ
555,000 พูดไปทั่ว
5,558 บาท
ถูกจัง
แปด
เขาเอา 250 ค่อยๆ ให้เขาไป 200 หน้าประกอบทางภาษาดูดิ
แล้วสีจากอะไร
สีก็
ขนาดนี้สิบ่ 500 บ่
แม่เนาะ ยังมากก็
ปล่อยจนพันเลยเนาะ
บ้านเกิดวันอาทิตย์ก็เลยเลือกสีแดง
เสืออ่านที่ภาษาอังกฤษมันอ่านว่าอะไร
แอนชี่
แอนชี่แปลว่าอะไร
ยี่ห้อแอนชี่ มันชื่อเฉพาะเขาไม่ไป
เหรอ แบบของป้าดาน่ะ 9,000 แต่ค่อยบอกว่าไม่เอา 9,000 แล้ว กว่าจะมาถึงเราจ้างจื้อเขาหน่อยอีกมันก็เป็นหมื่น
ทำไมไม่เอาเหมือนของบอสอะ
เปิดระบบไฟ
ปิดดูกุญแจ
เป็นยังไง
อะไรเนี่ย ไฟสูงไฟต่ำเหมือนรถยนต์
เออ ไอ้นี่ถ่าย
ผมว่ายี่ห้อนี้จะดีอยู่ จะดีกว่าของบอสอยู่
เหรอ
ยี่ห้อนู้นยางรั่วบ่อยๆ
เหรอ ทำมาดีใจทำตาสวย
ไอ้นี่มัน เขาบอกมันเป็นยางตัน
ไม่ตันครับ แต่ไม่มียางใน โอ้
เข้าสู่ภัยอยู่เด้
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ
ได้ สั่งได้